ระดับกูว่าง่ายๆอยู่แล้ว คุณไม่ได้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอยังไม่รู้
หนึ่งสองสามไปสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านก็สำหรับ มันกัดกู
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันจะติดผ่าน
เปล่าเลย
ตัดทิ้งเลยสามเนี่ย
เออ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีลุงป้าอาที่กำลังหัดดูทุกท่านครับ
ครับผมครับดูไว้ครับดูไว้
อ่า อ่าภาษาอีสานนะ
ถ้าดูว่าเป็นถามลูกหลานเจ้านะ
เฮ้ยเอางี้ไหมเราก็พูดแบบเปิดต้นเริ่มเป็นภาษาอีสาน
เออ แล้วบอกอีสานด้วยด้วยเออบางคนอ่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ ลองเป็นภาษาได้ไหมภาษาจีนได้นะ
กวางตุ้งนี่ภาษาคณะ
ได้ไหมภาษาเหนือได้ไหม
สวัสดีเจ้า
นี่ เอาฟังเหนือเลย
เออ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านฟัง
คุณพ่อคุณแม่เจ้า
เดี๋ยวรอ ไปดูเอ้ยเดี๋ยวเราพอพอได้แล้วพอได้แล้ว
ต้องไปไหน
ไม่ต้องใบ้แล้ว
ต้องไป ต้องดูข่าวกูยังไปจบรายการเลย
ไอ้คนใบ้อะมันดีเลยแต่มึงใบ้น่ารำคาญ
อ้าวได้
คนจะดูมึงใบ้เลยไม่สนใจว่ากูไอ้เหี้ย
กูไปดูมากูอยากอยากเอามาให้พวกมึงเล่นกัน
เกมอะไร
ไหนไหนโชว์คลิปให้เขาดูหน่อยเผื่อเขายังไม่เห็นไง
นี่คลิปเป็นตรงแบบนี้ มันจะแบบใส่ถุงน่องแล้วเป่าเทียนเออ
ตายวันนี้ตายวันนี้แหละตายวันนี้
เอางี้เลย
ใส่ถุงน่อง
ไม่ใช่
เป่าเทียน
ใส่ที่หน้า
ใส่ที่หน้า
เออแล้วก็มีเทียนอันหนึ่งตั้ง
เออแล้วจะเป่ายังไง
ซ้ายของเขา ก็นี่ไง
แล้วติดถุงน่องไง
อ่ะแล้วแต่ความพยายามเราไงเออแรงลงให้ดีกว่าก็ชนะ
เออ
เออ เป็นไง
แขนเสื้อเราไม่ออกเลย มึงคิดว่าเป็นถุงน่องจะออกไหม
มันก็ต้องลองดูไงเออมันเราไม่
เออถุงแล้วถุงน่องที่ออกมานี่ใช้ยังผ่านการใช้ยัง
เมียมันใจยังถึงน่องอ่ะ
ก็ไหนใช้นะ
เรียบร้อยสวย
โอ้โหกูจะเป็นลมก่อนก่อนเลย เป่าเทียนกูก็เป่าได้
เออง่าย
ก็ทุกวันเกิดกูเป่าประจำอ่ะ
เออนะอืม
เออเป่าเทียน
ปกติปอเทียนป่ะหรือปออย่างอื่น
เป่าเลยดู
เราจะดูดได้ดูตรงแล้ว
ขนาดดูแล้วอ่ะไปไหนยิงกับบอสไปไหนอ่ะ
มีไก่บอส
วิ่งไอ้วิ่งไปจกตูดวัว
จกตูดวัว
จริงอ่ะ
เออ
โอ้โห dark dark อะไรนะตัวไวบอสอ่ะ
ใช่ เออไอ้บอสไป
วัวท้องผูกเหรอ
ชงกาแฟ
วัวท้องผูกก็ต้องไปจกตูดวัวแล้ว
มันเป็นมันเป็นการตรวจอวัยวะเครื่องในวัว เออ
ตรวจอวัยวะข้างในวัว
ตักไส้มันออกมาดูอ่ะแล้วยัดกลับเข้าไปใหม่
เอาไปคำไง
หมอเหี้ยอะไรกูมีเกมพวกมึงเล่นประมาณนี้เออแล้วมาแข่งกันโอเคเกมวันนี้เดี๋ยวผู้ชนะมีรางวัลแน่
อ่า
รางวัลอะไร
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆถามที
โอ้ไม่เห็นเราเข้าละ
เดี๋ยวบ้านกูต้องมานั่งดมถุงงอกติดถุงน่อง
ผมว่าพ่อ
กูจะดมถุงงอกแล้ว
นี้เรามีถั่วงอกให้เฮ้ยถุงน่องเออถุงน่องก็เดี๋ยวมีถุงน่องให้
อ่า
ใส่แล้วก็เดี๋ยวมีเชือกมัด เชือกมัดดึงเออดึงเริ่มให้มันเป่าระยะเทียน
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้เลยอ่ะไฟในเทียนดับก่อนคนชนะเกมไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันโอเค
อืม อ่า โอเคครับ โอเค
เฮ้ยนี่นี่ดูกูนี่นี่นี่
โอ้โหลีลา
นี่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 เฮ้ย
พี่เด็ดเลย
My girlfriend, my girlfriend's got me. I told her to fuck off. I thought she was a debt collector, now she's really mad. My father's called me. I told that bitch fuck off. I thought he was a tax man, and now he's really pissed. I let things.
Three, two, one, go!
มันดับแล้ว
ไม่ได้โอ้โห เนี่ย
ระดับกูด้วยง่ายๆอยู่แล้ว
ดับสิไอ้เหี้ย
มึงเคยไปด้วย
ดอกพี่ดอกพี่ไอ้จ่าเอาดิ
มึงไม่แบบว่า โอ้โห โอ้โหโดนแม่งเต้าพี่ พี่ชนะได้ไงวะแม่งเจ๋งมากไม่เป่าแป๊บเดียวเองนะเว้ยไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวกูไปดูคนต่อไปดีกว่าคู่ต่อไปใครกูเจอไอ้อ่าผมเจอไอ้โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชม
เออโอเค
Let's go
My girlfriend's got me. I told her to fuck off. I thought she was a debt collector, now she's really collector, now she's really mad. My father's called me. I told that bitch fuck off. I thought he was a tax man, and now he's really pissed. I let things fade away. My mind is like a cyst. I'm blacked out, blacked out.
เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะมามาเริ่มเกมดีกว่า สองหนึ่งไป
เดี๋ยวก่อน
ผมจะว่ายน้ำเลยสัตว์
โอ๊ยเฮ้ยอยากไอ้ ไม่ให้ไม่ให้ ไอ้ ไอ้ขวาไม่ โอ้
There's a surge of sighs coming through your eyes. Maybe just this once we could start a year off right. 'Cause I for one am open for one more try. Even if it's hard to pass the time.
กูตบใส่ก็ดับแล้วจริง
อยากเป่าแล้วเว้ยอยากเป่าแล้วเว้ยอยากเป่าแล้วเว้ยเป็นแชมป์แล้วเว้ย ไอ้น้องยังเป่าไม่ได้เหรอ แชมป์ครับผม บอกแล้วมึงอ่อน เกือบตายอยู่ มีน้ำไหม หิวน้ำที่ไหนเลย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
คอแห้งเลยอะ แบบแล้วกูแชมป์
โอ เค
รู้เก่งมากเลยเนี่ยเราได้ผู้ชนะแล้วอันนี้
อืม
อ่านี่ผู้ชนะเราคือ
ด่าเราครับผมโอ้โห
ผู้ชนะก็ต้องได้สองวันอ่า
ใช่
อ่า
พร้อมกันครับหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโคตรภูมิใจสุด
ตอบแทน สองสามไป
แล้วคนได้ที่สองอ่ะ
ยอดครับ ก็ไม่ไม่ได้อะไรเลย
แล้วคนแพ้ล่ะ
เออ
คุณแต่ก็ไม่ได้อะไรกว่าเดิมอีก
นะมีใช่เหรอ
ก็มีให้อยู่
นี่
ไม่มีอะไรมีอะไร
โง่จริงๆโง่
อ่ะโง่
จริงๆโง่จริงๆ
เดี๋ยวโอ้โหควักไปทัน มาทำไมเนี่ย ก็เกมก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
น้องๆคนไหนที่อยากอยากเอาเล่นอยากมาลองทำดูก็ลองดูสนุกดีนะ
ไม่อัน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  ตรายครับแต่เหนื่อย
ไม่อันหลายอันเหลือเกินอืมอันตรายกันไง
อ่า หลายอันว่าอะไร
มันต้องสองมันต้องสองอันไง
ก็ได้ออกแรงก่อนไงแล้วรู้ว่าแรงลมเราไกลขนาดไหนอ่าอันนี้
อ่า อ่า ใช่
อ่า
ประโยชน์ที่เราได้
ฝึกปอด
อ่าฝึกก่อนสรุปเกมวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันอ่าใครมีช่องอะไรก็ฝากให้คุณผู้ชมติดตาม
อ่า อ่าครับผมผมก็ช่อง เจ ดี เค เค ทาวน์ครับผม
อ่า
ทำเกี่ยวกับเป็นเพลงแรปอ่าเพลงแรปก็ประมาณนี้ครับ
อ่า ได้ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ติดปาก
เอาผมก็จะเป็นรายการปาร์ตี้สั้นนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวท่องเที่ยว เอ็กซ์ซี เอ็กซ์ซีหน่อยอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ได้
อืม
ช่องเราขอบคุณด้วย
อ่า
อ่าถ้าชอบเราแต่แนวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
ติดตามไปเรื่อยๆครับ
อ่าใช่จะมีคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆอ่าอยากเห็นพวกเราเล่นอะไรแบบไหนทำอะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม
อ่ารอดูอยู่ครับผม
อ่าคอมเมนต์กลับตอบกลับให้เพราะเราชอบอ่านคอมเมนต์แล้วกันอ่าวันนี้ก็
ใช่
การกระทำหรือวาจาอะไรไม่สุภาพเราสามคนต้องขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้แล้วนะครับผมอ่า สุดท้ายนี้ไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปก่อนนะอาจจะเป็นเกมอะไรอะไรเกมแบบไหนสนุกก็สนุกให้คุณผู้ชมได้ดูอ่า
อ่าแล้ว
สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วโอ้โหมึงกับก็เป็นเหี้ยเลยนะตัดทิ้งทิ้งแม่ง
ให้รู้
อ๋อให้ลุงดูข้างบ้าน
อืม ถูกต้อง
อ๋อ
มาเก่งแค่ไหนก็ต้องแพ้บ้างเพราะเพราะลาไปก่อน
ทำไม ไอ้ไอ้จอมบ้านนั้นที่กูบอกไง
ทะเลาะเพราะลาไปก่อน
ไอ้ไอ้จอม
เมื่อคุยมึงมา
ไปกลับเฮ้ย เอาไอ้เหี้ยทิ้งเฉยเลยครับสวัสดีครับ
กูเรียกตำรวจมาจับแม่งเลย
นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเจอ นานเท่าไรที่ไม่ได้พบเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้รอเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่กับเขาที่ไหน นานเท่าไรที่ไม่ได้ยืนข้างเธอ นานเท่าไรที่ไม่ได้กุมมือเธอ ใจฉันแตกสลายเมื่อเขายืนอยู่ข้าง